Good morning everyone. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในแบบฝึกหัดที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก นะคะเอาล่ะ แบบฝึกหัดที่ ยี่สิบสอง เนี่ยเขาก็ให้เติมคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ครบถ้วนนะคะ เราก็เติมตัวอักษรนี้ให้เป็นคำที่สมบูรณ์ ทีนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องเติมคำศัพท์ตัวไหนลงไปนะคะ เราก็เปิดไปที่ exercise ที่ ยี่สิบสาม เลยค่ะ exercise ที่ ยี่สิบสาม นี้ก็จะมีคำศัพท์ต่างๆ ให้นักเรียนอยู่แล้ว เก้า คำนะคะ โดยที่สอดคล้องกับตารางที่มีภาพการแสดงความรู้สึกต่างๆ เหล่านี้ นักเรียนก็มีหน้าที่คือไปหาคำศัพท์ค่ะ ว่าคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยมีความหมายว่าอะไร แล้วก็จับคู่ให้ตรงกับภาพ เวลาเราหาคำศัพท์ได้แล้วนะคะ หนึ่งคำเราก็มาติ๊กถูกหนึ่งที จะได้รู้ว่าคำศัพท์นี้ถูกใช้ไปแล้ว จะได้ไม่ใช้ซ้ำนะคะ เอาละค่ะ ก็มาดูคำศัพท์คำแรกเลย นี่ค่ะกำลังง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  ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงก่อนดีสับสน ก็เป็นคำว่า confuse confuse แปลว่างง ต่อไป ดูท่าทางแบบกำลังตกใจอะไรสักอย่างนะคะ คำนี้เนี่ยจริงๆมันก็เป็นคำที่ใกล้เคียงกับคำว่าตกใจ แต่เป็นการตกใจที่เป็นเชิงบวก เราใช้คำว่า surprise อย่างเช่น มีคนถือเค้กมาแสดงความยินดีในวันเกิดของเรา เราก็ใช้คำว่า surprise ได้นะคะ เพราะว่าเราประหลาดใจที่มีคนเอาเค้กมาให้ ต่อไป angry โกรธค่ะ แล้วก็ happy มีความสุข sad เศร้า shy เขินหรืออาย nervous กังวล shock ตกใจ อันนี้ตกใจจริงๆ อย่างเช่น เดินเดินไปแล้วเห็นเพื่อนหกล้มลงนะคะ ก็ตกใจ ก็คือใช้คำว่า shock อันนี้เป็นเชิงลบนะคะ ตกใจเชิงลบ แล้วก็ต่อไป confident confident ก็คือความมั่นใจ มีความมั่นใจค่ะ คำเหล่านี้เนี่ยนะคะ นักเรียนไม่ได้อยู่ในประเภทคำกริยานะคะ แต่อยู่ในประเภทคำคุณศัพท์หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า adjective อืม adjective นี้นะคะก็จะขยายคำกริยาแล้วก็ขยายประธานอีกทีหนึ่งว่าประธานมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ เอาละพอเราหาคำศัพท์ในตาราง เก้า คำนี้ได้แล้วในแบบฝึกหัดที่ ยี่สิบสาม ใช่ไหมคะ เราก็จะนำคำศัพท์ไปเติมในแบบฝึกหัดที่ ยี่สิบสอง ได้แล้วเอาละค่ะ คำแรกก็คือ angry แปลว่าโกรธ คำที่สอง happy มีความสุข คำที่สาม sad แปลว่าเศร้า คำที่สี่ shy เขิน คำที่ห้า nervous แปลว่ากังวลนะคะ เห็นไหม ไม่ได้ยากเลย แค่เรามีคลังคำศัพท์ ด้วยการค้นหาแล้วก็ท่องคำศัพท์ เราก็จะจำศัพท์ได้เยอะขึ้นนำไปใช้ได้เยอะขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ แบบฝึกหัดที่ ยี่สิบสี่ ก็ให้เขียนประโยคแสดงความรู้สึกจากภาพนี้นะคะ เขายกตัวอย่าง I am confused อ่าลงท้ายด้วยตัว d เราออกเสียงดึนิดนึงนะคะ I am confused นะคะ มีประธานก็คือ I แปลว่าฉัน อืม มีคำกริยา verb to be am ซึ่งใช้กับ I เท่านั้น ไม่มีการ he am ไม่มีการ they am นะคะ ใช้แต่ I am เท่านั้น นี่คือกฎ ต่อไป confused confused นี้แปลว่างง เป็น Adjective คำคุณศัพท์ขยาย ประธานอีกทีหนึ่งว่าประธานรู้สึกยังไงนะคะเอาละคำแรก อ่า หน้าตาโมโหขนาดนี้ ใช่แล้วค่ะ ใช้คำว่า angry A N G R Y angry แปลว่าโกรธนะคะ แล้วดูประธานค่ะ ประธานเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็ต้องใช้ประธานคือคำว่า she นะคะ การใช้ is am are ค่ะนักเรียนกับประธานต่างๆ อยู่นี้ค่ะ แบบฝึกหัดที่ สิบเก้า วันก่อนเราเรียนแล้ว is หรือ am หรือ are is คือคำกริยาที่ใช้กับประธาน he she it เขาหล่อนมัน และ am ใช้กับประธานคือ I ตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็ are are ใช้กับประธานคือ you we they นะคะ หล่อนเขามันใช้ is I คือฉันใช้ am you we they เธอ พวกเรา พวกเขาใช้ are นะคะ เพราะฉะนั้นประธาน she กับ he ก็ต้องใช้ is แล้วตามด้วยคำคุณศัพท์ขยายประธานก็เติมไปตามภาพ happy นะคะเอาล่ะ ข้อต่อไป sad ใช่ไหม แล้วก็เป็นผู้ชายก็ต้องใช้คำว่า he is sad ต่อไป ผู้หญิงใช้ she ประธานคือ she คำกริยาต้องใช้ is นะคะ แล้วก็คำขยายก็คือ shy แปลว่าเขิน she is shy ต่อไป ตกใจ shocked shocked นะคะ he is shocked อ่า ต่อไปเลย แบบฝึกหัดที่ ยี่สิบห้า ก็เหมือนกัน ให้เขียนประโยคแสดงความรู้สึกจากภาพนะคะ ก็เป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิง ใช้คำสรรพนามบอกประธานให้ถูกต้อง he หรือ she หรือ it หรือ you หรือ we หรือ they แล้วก็ตามด้วยคำกริยาค่ะคำกริยานี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับประธานว่าจะใช้ is หรือ am หรือ are แล้วก็เติมคำคุณศัพท์ adjective ให้ตรงกับภาพ ในนี้นะคะก็คือ shocked แปลว่าตกใจ เขาตกใจ he is shocked นะอ่ะต่อไป she is angry ก็คือหล่อนโกรธ ต่อไป he is happy เขามีความสุข แล้วก็ she is shy หล่อนเขิน แล้วก็คำสุดท้าย ประโยคสุดท้ายว่า he is sad เขาเศร้า อ่า แผ่นสุดท้ายค่ะ exercise twenty-six แบบฝึกหัดที่ ยี่สิบหก เขาให้วงกลมคำกริยาที่ถูกต้องนะคะ การแต่งประโยคก็คือประธาน บวกคำกริยา บวกคำคุณศัพท์ ประธานในที่นี้ก็คือ he แปลว่าเขา is หรือ am หรือ are ก็คือคำกริยา เลือกใช้ให้ถูกกับประธาน ถ้าประธานเอกพจน์ ใช้ is ประธาน I ใช้ am ประธาน you we they ใช้ are เพราะฉะนั้น he ก็ต้องใช้ is นะคะ วงกลมไปเลย he is happy เขามีความสุข ต่อไป อันนี้ให้ I มา I ใช้อะไรคะ อ่ะครูไม่เฉลยนะ เพราะว่าเรากลับไปทบทวนได้ถ้าเราจำไม่ได้ I ใช้จุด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  surprise ก็คือแปลว่าฉันประหลาดใจ แล้วก็ they they ใช้กับอะไรคะ they เป็นประธานพหูพจน์ ไม่ได้ใช้ is ไม่ได้ใช้ am เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ อ่า ไปดูเอาเอง แล้วก็ he ใช้อะไร is am are เลือกเอา นี่ก็เหมือนกันนะคะ เอาละวันนี้จบที่แบบฝึกหัด ยี่สิบหก ก่อนนะคะ นักเรียนเปิดดูคลิป ไปอย่างช้าๆ ตรงไหนไม่ทัน ให้กด stop กดหยุดเลย แล้วก็กรอกลับไปดูใหม่ได้ ในจุดที่เรายังไม่เข้าใจ แล้วเวลาเราเข้าใจแล้ว ก็กด play ให้มันเล่นไปต่อ แล้วเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นักเรียนอาจจะเรียนไปก่อน ดูคลิปไปก่อนสักหนึ่งรอบหรือสองรอบเพื่อให้เข้าใจ แล้วมาลงมือทำแบบฝึกหัดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ จะได้ เรียนรู้แบบเข้าใจจริงๆ ไม่ใช่ลอกมาส่งนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนมีความตั้งใจทุกคนค่ะ ขอแค่เรามีความตั้งใจ มีความรับผิดชอบ ทำทุกอย่างประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ฝากไว้นะคะ เป็นกำลังใจกันในช่วงของการเรียนแบบ on demand ก็คือการเรียนย้อนหลังผ่านวิดีโอคลิปนี้ แม้ว่าเราจะไม่ได้เรียนที่โรงเรียนแต่ก็อย่าให้ความตั้งใจของเราลดลงค่ะนักเรียน สู้ๆไปด้วยกันนะคะ เจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ Thank you for watching and thank you for your attention and to be good students for me. Goodbye.